ถ้าขอทุกคนฟังคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐาน วันนี้ ต้นหมวดของกสิณ แต่ว่าเมื่อวานนี้พูดเรื่องอานาปานุสติ พูดไปพูดมาก็หมดเวลาเสียก่อน ในการเจริญกรรมฐาน ตามกองต่างๆที่บอกมาแล้วเป็นสมถภาวนา แต่ถ้าหากว่าก็มีคนส่วนมาก มักจะถามว่าเมื่อจิตเป็นสมาธิดีแล้ว ก็ยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาญาณใช่ไหม ความจริงสมถะกับวิปัสสนาเนี่ยต้องอยู่คู่กัน เราจะเจริญเฉพาะสมถะอย่างเดียวก็ไม่มีผลคือทำไม่ได้ เจริญเฉพาะวิปัสสนาญาณอย่างเดียวก็ทำไม่ได้ ก็รวมความว่าถ้าจะทำได้จริงๆตั้งแต่สมาธิต้น ก็ต้องมีทั้งศีลทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาร่วมกัน เพราะว่าทั้งสามอย่างนี้แยกตัวกันไม่ออก ด้านวิปัสสนาญาณเขาเชื่อใช้ปัญญา ถ้าเราจะเรียงตามแบบเรียกว่าศีลสมาธิปัญญา แต่ว่าตามความเป็นจริงแล้วปัญญาเราใช้ก่อน หรือว่าการจะรักษาศีลได้ต้องเป็นคนมีปัญญา ต้องมีปัญญาเป็นเครื่องรอบรู้มีปัญญาเครื่องคิด หาเหตุหาผล ว่าศีลที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำให้ปฏิบัติมีคุณและมีโทษ และมีอะไรบ้าง ในเมื่อปัญญาเข้าใจตามความเป็นจริงว่าศีลควรรักษาจึงรักษาศีล แต่ว่าปัญญาตัวนี้เป็นปัญญาอย่างอ่อน ต่อไปเมื่ออารมณ์ของใจทรงศีล อย่าลืมว่าอารมณ์ของใจของทุกคนที่จะทรงศีลได้จริงๆก็ต้องมีคุณธรรมสองอย่างเข้าควบ คือหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร ถ้าจิตขาดความรักขาดความสงสารจิตจะทรงศีลไม่ได้ จิตจะทรงศีลได้เพราะมีเมตตาความรักกรุณาความสงสาร คุณธรรมสองอย่างนี้ทำอารมณ์จิตให้เยือกเย็น ในเมื่อจิตมีความรักมีความสงสารควบคุมอารมณ์ก็เย็นจิตก็เริ่มเป็นสมาธิ ถ้าศีลตั้งมั่นสมาธิก็เกิด สมาธิคืออารมณ์สงบจากอารมณ์นิวรณ์ห้าประการ เมื่อนิวรณ์ห้าประการไม่ปรากฏในจิตอารมณ์ก็มีความเยือกเย็นมีความสุข ในเมื่อจิตมีความสุขคือได้พักจากอารมณ์ดิ้นรนก็เกิดปัญญาปัญญามันเกิดเอง ตามที่จะพูดนี่จะขอนำเอาเรื่องของอานาปานสติมาใช้เป็นปัญญาวิปัสสนาญาณ เมื่อวานนี้ไม่ได้พูด คือว่าถ้าเราจะใช้อานาปานสติวิปัสสนาญาณการรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออก เป็นสมถภาวนา การรู้ลมเข้ารู้คำเข้ารู้ออกสั้นก็ดียาวก็ดีเป็นสมถภาวนา ในเมื่อกำลังของสมถภาวนามีการทรงตัว นั่นหมายความว่าจิตเข้าไปรับทราบลมให้ใจเข้าลมให้ใจออก หรือลมให้ใจเข้ายาวหรือสั้นออกยาวหรือสั้นเวลานี้เป็นสมาธิของสมถภาวนา ต่อไปเมื่อจิตทรงกำลังทางสมาธิพอกับความต้องการ นั่นหมายความว่าถ้าบางท่านสามารถทรงจิตสงัดได้ เข้าถึงอุปจารสมาธิได้และเข้าถึงฌานได้ ถ้าเข้าถึงฌานจิตจะมีจิตในอารมณ์เป็นเอคตาคือเป็นหนึ่ง มันจะมีการทรงตัวที่เราเรียกว่าดิ่ง ที่ก็บอกจิตดิ่งลงความจริงไม่ดิ่งให้จิตทรงตัวอย่างนั้นเป็นอาการของฌาน ถ้าจิตในอาการดิ่งหรือในอาการทรงตัวดีในขณะนั้นจิตจะไม่มีโอกาสคิด จะใช้กำลังจิตไปคิดอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วไม่ได้ฌานไม่คิดไม่ได้ เพราะการทรงตัวหนักมันทรงตัวมาก แต่ว่าพอกำลังสมาธิลดตัวลง ลดตัวลงมาถึงอุปจารสมาธิจิตจะมามีความอิ่มเอิบจิตจะมีความสุข แต่จิตมีอารมณ์เคลื่อนไหวได้เริ่มคิดได้ ตอนนี้เราก็ใช้กำลังอานาปานสติกรรมฐานเป็นวิปัสสนาญาณ ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าขณะที่หายใจเข้า นั่นคือชีวิตเกิดใหม่ ขณะใดที่หายใจออกที่มันตายไปแล้ว ให้คิดดูให้ดีว่าลมหายใจที่ออกไปแล้วเราไม่ได้ดูดเข้ามาใหม่ แต่สิ่งที่ดึงเข้ามาใหม่คือลมหายใจใหม่ เมื่อเข้าไปเลี้ยงร่างกายก็ผลักลมหายใจใหม่ที่เข้าไปออกทิ้งดึงเข้ามาใหม่ เป็นอันว่าชีวิตของเรานี่ตามปกติท่านบอกว่าเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ คำว่าเกิดคำว่าดับก็หมายถึงการทิ้งดูดลมหายใจเข้าดึงผลักลมหายใจออก ถ้าเราให้ใจเข้าจริงๆแล้วไม่ให้ใจออกมันก็ตาย หรือว่าให้ใจออกโดยเฉพาะไม่ให้ใจเข้าอีกมันก็ตาย ดังนั้นการให้ใจเข้าถือว่าเป็นการเกิดใหม่ การให้ใจออกเพื่อตัวเก่าตายไปแล้วแล้วดูดเข้าใหม่ก็เกิดใหม่ ไม่จะคิดถึงชีวิตจริงๆว่าชีวิตก็เป็นของไม่เที่ยง คือแม้แต่ลมหายใจเขาออกของเราก็ไม่เที่ยงตัวนี้เป็นวิปัสสนาญาณแท้ เพราะอะไรจะว่าไม่เที่ยงดึงเข้ามาแล้วก็ไม่สามารถจะเลี้ยงลมรักษาลมไว้ตลอดกาลตลอดสมัย ในที่สุดก็ผลักทิ้งไป ในเมื่อความเกิดกับความดับของร่างกายมีเป็นปกติอย่างนี้วันนับไปถ้วน ถ้ามันยังมีความเกิดแล้วก็ดับดับแล้วเกิดเกิดแล้วก็ดับ สลับกันอย่างนี้ก็เรียกสันตติ อาศัยการสืบเนื่องของสิ่งการเกิดกับการดับ มันตายมันดับไปแล้วก็เกิดใหม่ดับไปแล้วก็เกิดใหม่อันนี้ก็เกิดการสืบเนื่อง ตอนนี้ถ้ามาจริงๆถ้ามันออกไปแล้วไม่กลับร่างกายก็ตาย ฉะนั้นก็นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าที่พระเจ้าทรงตรัสร่างกายเป็นอนิจจังมันมีสภาพไม่เที่ยงมีการไม่ทรงตัว มีการเปลี่ยนแปลงไปตามปกติทุกขัง ที่เราจึงต้องทรงร่างกายอยู่อย่างนี้มันก็มีแต่ความทุกข์ ร่างกายเราไม่มีความสุขถ้าวันไหนทุกข์อื่นไม่มีก็มีทุกข์หิว หิวอาหารบ้างปวดอุจจาระบ้างปวดปัสสาวะบ้างอย่างนี้ทุกข์เป็นปกติทุกข์ประจำวัน นี่มันก็ทุกข์แต่ที่สุดร่างกายนี้ก็ร่างกายก็สลายตัวไปอนัตตา รวมความว่าลมหายใจที่ดึงเข้ามีความเกิดชั้นใด ลมหายใจที่ผลักออกสลายตัวชั้นใดร่างกายเราก็มีสภาพเช่นนั้น ถ้าเรายังมีการเกิดยังมีการดับเป็นปกติเราก็มีแต่ความทุกข์หาความสุขไม่ได้ สิ่งที่เราจะมีความสุขจริงนั่นก็คือนิพพาน หมายความว่าถึงแล้วก็ไม่ดับต่อไปมีการทรงตัวตลอดเวลา ตอนนี้ก็มาว่ากันถึงกสิณ ในระหว่างนี้จะยังไม่พูดเรื่องกรรมฐานประจำจริต จะอธิบายไปกองๆไปก่อนสำหรับกสิณนั้นไม่สิบ คำว่ากสิณแปลว่าเครื่องหมาย เครื่องหมายก็ได้นิมิตถ้าจะแปลตามโดยอัตแปลนิมิตก็ได้นิมิตก็ได้เครื่องหมายก็ได้แต่โดยมากถ้าจะแปลว่าเครื่องหมาย กสิณเป็นกรรมฐานหยาบ ความจริงส่วนมาก ที่ฟังกันมา เมื่อพูดถึงกสิณแล้วจะมีความรู้สึกว่าเป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญมาก รู้สึกว่าทุกคนถ้าใครได้เจริญกสิณ คนนั้นจะเป็นคนสำคัญถือเป็นกรรมฐานที่มีความยิ่งใหญ่ ถ้าพูดกันตามความจริงแล้วก็ไม่มีอะไร ก็เป็นกรรมฐานทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิเหมือนธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าว่าอนุสติตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมด10 กอง เป็นกรรมฐานที่ละเอียดมากไม่ค่อยจะมีภาพทรงตัวชัด อย่างพุทธานุสติถ้าเราไม่นึกถึงภาพพุทธรูปถ้าการนึกถึงภาพพุทธรูปนั้นเป็นกสิณ ถ้าเราเอาแต่แค่พุทธานุสติอย่างเดียวคือนึกถึงพระพุทธเจ้า ธรรมานุสตินึกถึงพระธรรม สังฆานุสตินึกถึงพระสงฆ์ แต่เราไม่นึกถึงภาพพระสงฆ์องค์ใดหนึ่งนึกถึงความดีของพระสงฆ์นึกถึงความดีของพระธรรม นึกถึงคุณความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างนี้เป็นกรรมฐานที่มีคุณใหญ่จริง แต่ถ้าว่าไม่มีนิมิตเครื่องหมายนี่ถ้าปฏิบัติตรงไปตรงมานะ แต่ที่แนะนำมาแล้วต้องควบกับกสิณ ฉะนั้นกรรมฐานประเภทอนุสติทั้งหมดเอาตรงไปตรงมา ไม่ถืออย่างใดอย่างหนึ่งเป็นนิมิต จึงไม่สามารถจะทรงฌานสูงได้ มีกรรมฐานในอนุสติบางกอง ที่ทรงฌานได้อย่างอานาปานุสติ ก็จะเป็นกองเดียว มีอานาปานุสติกองเดียวก็มั้งที่จะทรงถึงฌานสี่ได้ นอกจากนั้นก็จะทรงได้แค่ได้อุปจารสมาธิ แต่อย่างคนที่มีกำลังแก่กล้าจริงๆก็สามารถจะทรงได้แค่ปฐมฌาน เพราะว่าเป็นกรรมฐานมีอารมณ์คิด และได้มาพูดถึงกสิณ กสิณทั้ง10กอง ที่สามารถทรงฌานสี่ได้หมด และก็ทุกกองเหมือนกัน สามารถยกเป็นพื้นฐานของสมาบัติ8อีกได้ด้วยขอรูปฌานนี้ได้ด้วยรูปฌานมี4เข้าถึงสมาบัติ8ได้ วันนี้ก็จะมาพูดกันถึงปฐวีกสิณกองต้น คำว่าปฐวีแปลว่าดิน ถ้าเราจะปฏิบัติจริงๆแต่ความจริงกสิณทั้งหมดถ้าจะพูดกันโดยย่อแล้วก็ สักชั่วโมงเดียวก็หมด10กอง ต้องค่อยพูดกันเพื่อความเข้าใจ คำว่าปฐวีกสิณคือดิน ตอนนี้การที่เอาดินมาทำนิมิตเครื่องหมาย ท่านบอกว่าให้หาดินสีอรุณ คือที่มีสีแดงๆเมื่อสมัยก่อน <coughs> รถราเครื่องบินยังไม่มาก มีปูมาก ถ้าการใช้ดินขุยปูเนี่ยเป็นสีแดงพอควร เอามาเป็นนิมิตเครื่องหมาย ท่านให้ทำสะดึงโต ถ้าจริงๆแล้วก็ประมาณฟุตครึ่ง ทำสะดึงเข้าเอาผ้ามาขึงให้ไข่กลม แล้วก็เอาดินขุยปูมาทา ทาแล้วเวลาที่จะเดินกระปฐวีกสิณ ก็ให้ตั้งสะดึงที่ทาดินคุยปูเนี่ยทาให้จบขอบอย่าเห็นขอบไม้อย่าเห็นผ้า ให้เห็นเป็นดินทั้งหมด เอาวางไว้ข้างหน้าพอมองดูถนัด อันดับแรกก็นั่งขัดสมาธิก็ได้นั่งพับเพียบก็ได้ ถ้านั่งสูงจะให้ขาทำโต๊ะก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้ถ้าไม่ห้ามทั้งหมด ตรงความว่าวิธีปฏิบัติจะแบบไหนก็ตาม จะนั่งนอนยืนเดินแบบไหนก็ไม่ว่าได้ทุกอย่าง แต่ถ้าว่าวิธีปฏิบัติจริงๆอันดับแรกให้ลืมตาดูดิน ลืมตานึกถึงภาพดินมองดูดินก่อน มองดูให้จำได้ว่าความกลมขนาดไหนสีดินขนาดไหนจำให้ดี หลังจากนั้นก็หลับตานึกถึงภาพดิน แล้วก็ภาวนาว่าปฐวีกสินัง ไม่ลืมนะปฐวีกสินัง ก็เรียกแปลว่ากสิณดิน ภาวนาเรื่อยๆตามสบายๆอย่าเร่งร้อน แล้วเรื่องลมหายใจเข้าออกที่ทิ้งไม่ได้นะเป็นอานาปานสติเข้ามาคุมกสิณอีก คุมทุกกองอันดับแรกรู้ลมหายใจเข้าออกก่อน ลืมตาจำดินได้ ถ้าจิตอย่าทิ้งลมหายใจเข้าออกถ้าภาวนาว่าปฐวีกสิณังปฐวีกสิณัง ถ้าทิ้งลมหายใจเข้าออกจิตจะทรงสมาธิยาก นี่ถ้าบังเอิญภาพเลือนไปจากใจ เมื่อเลือนไปเห็นถ้าจิตนึกถึงไม่ชัดลืมตาดูใหม่ก็ทำกันแบบนี้ ลืมตาพอดูพอจำได้ดีหลับตาใหม่ ภาวนาว่าปฐวีกสิณังใหม่ว่าเรื่อยๆไปแบบนี้ วันต้นๆก็ยังคงไม่ได้อะไรนัก ยังจำไม่ได้ดีก็ยังนั่งคุมขอบอยู่ ถ้าเวลาที่ปฏิบัติแบบนี้ ขอทุกคนอย่าทำร่างกายให้เครียด คือว่าอย่าทนเกินไป ถ้าร่างกายปวดร่างกายเมื่อยเปลี่ยนอิริยาบถได้ จากนั่งพับเพียบซ้ายมานั่งพับเพียบขวาจะนั่งขัดสมาธิมานั่งพับเพียบ ว่ากันไปว่ากันมาตอนนี้ท่านนั่งขัดสมาธิก็ไม่ไหวนั่งพับเพียบไหวแต่ใจอย่างดี ก็โต๊ะมาวางเข้านั่งเก้าอี้ก็ได้ ดังนั้นก็ลืมตาหลับตาดูตามนั้นวิธีนั่งเนี่ยไม่บังคับจะเอาอย่างไหนก็ได้ถ้าอยู่ที่บ้านและอยู่ที่เฉพาะ การนั่งนั่งให้มันสบายที่สุด อย่าฝืนร่างกายทำจิตให้เป็นสุขนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ อันนี้ทำมาทำไปก็บังเอิญมันยังเอาดีไม่ได้ใหม่ๆเลิกจิตจะฟุ้งซ่านแล้วก็เลิกอย่าฝืน เลิกก็เดินไปเดินมาดูโทรทัศน์บ้างดูวิทยุฟังวิทยุบ้างดูโทรทัศน์บ้างคุยกันบ้างตามสบาย ต่อไปถ้าใกล้จะนอนก็ดูอีกนิดหนึ่ง ดูสักหน่อยหนึ่งก็จำภาพกสิณ แล้วก็นอนเลย นึกในใจว่าปฐวีกสิณังปฐวีกสิณัง ภาพจะเลือนไปจากใจก็ตามใจถึงหลับละเลิกกัน นี่พอถึงเช้ามืดก็ยังกสิณไว้ใกล้ๆจุดไฟแล้วเปิดไฟดูภาพจำได้ไหมถ้าจำได้หลับตานึกตอนนี้จะนั่งจะนอนก็ไม่ว่า นี่อันนี้เป็นวิธีปฏิบัติถ้าทำนานๆเข้าอารมณ์จะชิน ในเมื่ออารมณ์ชินไม่ใช่การทรงตัวก็ปรากฏ ถ้าจำภาพดินได้หลับตานึกถึงภาพดินได้ประเดี๋ยวก็หายไป อย่างนี้ท่านเรียกว่าขานิกะสมาธิ จิตมีสมาธิแล้วไม่ใช่ไม่มี รู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก แล้วก็จำภาพกสิณบ้างไม่นานนักประเดี๋ยวเดียวภาพหายไป ภาพหายไปก็นึกใหม่ดึงเข้ามาได้เดี๋ยวก็หายไป หนักเข้าหนักเข้าเลือนไปเลยจำไม่ได้ลืมตาดูใหม่จำภาพใหม่ อย่างนี้ท่านเรียกว่าขานิกาสมาธิ คำว่าขานิกาสมาธินี่อานุภาพไม่ใช่เล็กน้อยนะ ถ้าตายจากความเป็นคนนี่เป็นเทวดาได้แบบสบายๆ เป็นเทวดาได้เป็นนางฟ้าได้แบบสบาย ต่อไปถ้ากำลังใจมันดีขึ้นมีความเยือกเย็นขึ้น ให้เวลาที่ปฏิบัติจริงๆของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทอย่าบังคับเวลาไปเกินไป เอาให้กำลังร่างกายสบายและเวลาที่เราอยู่ห่างจากภาพกสิณ เราจะนึกถึงเมื่อไรก็ได้ไม่จำเป็นว่าต้องมาตั้งท่าตั้งทางนั่งตรงนี้นอนตรงนี้ไม่จำเป็น บางทีเรานั่งเล่นๆสบายๆเรานึกถึงภาพกสิณได้อย่างนั้นดีมาก ต่อไปกำลังใจดีขึ้น <coughs> จิตสามารถจับภาพกสิณได้นาน <coughs> คำว่านานก็จะเป็น1 นาที2 นาทีก็ได้ภาพทรงตัวตามนั้นและอารมณ์เริ่มเป็นสุข ใจเริ่มเอิบอิ่มขึ้นตอนนี้ก็สังเกตอาการ5 อย่าง ว่าหนึ่งมีการขนลุกสู้ซ่ามีการขนพองสยองเกล้าหรือเปล่า สองมีน้ำตาไหลไหม สามร่างกายโยกโครงไหม สี่เต้นปับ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 มันก็ปลดพระปลุกพระแล้วตัวลอยไปอากาศมีไหม ห้ามีอาการซาบซ่าแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นหน้าใหญ่ขึ้นตัวสูงขึ้น ถ้ามีอาการสู้ซ่ามันลมออกจากกายมีไหม อาการ5 อย่างนี้เป็นอาการของปีติ แต่ว่าไม่ใช่จะมีกับคนทุกคนเสมอไปบางคนก็สัมผัสอย่างใดอย่างหนึ่งบางคนก็ไม่สัมผัสเลย บางคนก็สัมผัสทั้ง5 อย่าง ที่พูดมาในตอนนี้เพื่อจะบอกว่าอาการ5 อย่างเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งมันจะเกิดก็ปล่อยมัน อย่าไปสนใจกับมันสนใจอารมณ์จิตของเราจิตจะมีความสุข ถ้าได้จิตเข้าในขอบเขตนี้พอจิตเข้าขอบเขตนี้ก็ถือว่า นิมิตกสิณเริ่มเข้าถึงอุปจารสมาธิเบื้องต้น นั่นคือว่าถ้าลืมตาดูภาพกสิณแล้วก็หลับตานึกถึง จิตจะทรงตัวอยู่นาน คำว่านานขั้นแรกอาจจะถึงนาทีบ้าง อาจจะถึง2 นาทีบ้างอาจจะถึง3 นาทีบ้าง แต่บางคนก็สามารถรักษาได้นานกว่านี้เอาแค่1 2 3 นาทีก็ใช้ได้ จิตสภาพภาพของกสิณทรงตัวลืมตาปั๊บหลับตาปั๊บนึกถึงภาพจำภาพได้ชัดทรงตัว แล้วก็มีจิตเอิบอิ่มมีความสุขในใจเกิดขึ้นความปลื้มปิติมีขึ้น อย่างนี้เรียกว่าเข้าถึงอุปจารสมาธิ อุปจารสมาธิอุปจารนิมิตนี่ถ้าภาพกสิณเขาเรียกอุปจารนิมิต อันนี้มีหลายขั้นตอน ถ้าเป็นอุปจารนิมิตขั้นต้นคือจิตก็ถึงอุปจารสมาธิอันเดียวกันนะ ถ้าพูดถึงจิตเป็นอุปจารสมาธิ ถ้าพูดถึงนิมิตเป็นอุปจารนิมิต ตอนนี้จิตจะนั่งที่ไหนก็ตามไม่ต้องดูภาพกสิณนึกเห็นอยู่ตลอดเวลา เห็นบ้างหายบ้างเห็นบ้างหายบ้าง อันนี้ถือว่าเป็นอุปจารนิมิตเบื้องต้น ก็ต่อไปจิตมีความชำนาญเข้า สมาธิทรงตัวดีสามารถทรงตัวได้สูงขึ้นได้นานขึ้นกำลังแจ่มใสขึ้น ตอนนี้ภาพกสิณจะเป็นไปตามนึก นึกให้ภาพกสิณใหญ่ขึ้นภาพกสิณจะใหญ่ นึกให้ภาพกสิณเล็กลงภาพกสิณจะเล็ก นึกให้ภาพกสิณสูงขึ้นภาพกสิณจะสูง นึกให้ภาพกสิณอยู่ต่ำภาพกสิณก็จะต่ำจะอยู่ข้างหน้าข้างหลังเป็นไปตามใจชอบ อย่างนี้ถือว่าทางจิตถือว่าเป็นอุปจารสมาธิขั้นกลาง ถ้าภาพของศีลถือว่าอุปจารนิมิตขั้นกลาง ต่อไปเข้าถึงอุปจารสมาธิและอุปจารนิมิตขั้นปลาย นี่ต่อไปภาพกสิณที่แรกก็คงเดิมรูปร่างตามนั้น เราสามารถบังคับไปมาได้ตามชอบใจ แต่ว่าตอนนี้จิตเก่งกว่าเก่าเห็นภาพดีกว่าเก่าสดใสดีกว่าเก่ามีความชุ่มชื่นดีกว่าเก่า ดีกว่ามาก ตอนนี้ภาพกสิณเริ่มกลายสีกสิณเริ่มกลายตัว คลายตัวจากภาพเดิม เข้ามาหาสีเหลืองทีละหน่อยละหน่อยละหน่อย ทีแรกก็จะค่อยๆเหลืองค่อยๆลามมาลามเข้ามาลามเข้ามา ในที่สุดทั้งหมดเหลืองหมดทั้งสี ทั้งภาพกสิณ แล้วต่อไปภาพสิณอันนี้สมาธิสูงขึ้นนะ ต่อไปภาพกสิณเขาก็กลายจากเหลืองไปขาวทีละน้อยละน้อยละน้อย จนขาวเป็นแท่งทึบเหมือนกับผ้าขาวและสีขาวที่เขาทาฝา อย่างนี้ถือว่าเป็นอุปจารสมาธิเต็มอัตรา เต็มกำลังยังไม่ถึงฌาน เราก็สามารถจะบังคับอุปจารสมาธิภาพนิมิต ให้สูงให้ใหญ่ให้เล็กให้ต่ำให้ เป็นไปตามชอบเหมือนกันตามเดิม นี้ต่อไปถ้าจิตจะเข้าถึงฌาน จิตจะทรงตัวไปเอกัคตารมณ์จิตจะมีความเป็นหนึ่ง แน่วแน่ และภาพกสิณที่เป็นสีขาวจะกลายเป็นแก้ว ทั้งหมดกสิณทั้งหมดดวงเป็นแก้วใสแจ้วถ้าใสมากใสขนาดเต็มอัตราถือว่าเป็นฌานปฐมฌานที่หนึ่งเต็มที่ ตอนนี้ก็จะอธิบายแค่ปฐมฌานเพราะเหมือนเวลาจะพูดอีกสัก2 นาที ถือว่าถึงฌานที่หนึ่งแล้วก็ไม่จำเป็นฌานที่หนึ่งแล้วที่สองที่สามที่สี่ก็มากันเองไม่ยาก ตอนนี้ก็จะพูดถึงอานุภาพของกสิณ กสิณนี้ถ้าทำได้กองใดกองหนึ่งทำให้คล่อง แสดงว่าไอ้ภาพใสๆแบบนี้นึกว่าอะไรได้ทันทีทันใด อย่างนี้ประโยชน์ของท่านก็คือว่า จะใช้กสิณปฐวีกสิณให้เป็นประโยชน์คือทำของอ่อนให้เป็นของแข็ง ถ้าอย่างเราจะต้องการให้น้ำเป็นน้ำแข็งก็นึกถึงภาพปฐวีกสิณแต่ว่าวันนี้ของวัตถุบรรดาญาติโยมนะ เพราะเวลามันล้ำเข้ามามาก เรื่องปฐวีกสิณพวกนี้คุยกันใหม่ตอนนี้ไปบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งใจฟังคำแนะนำในมโนมยิทธิ คำว่ามโนมยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ นั่นหมายความในตอนแรกผู้ฝึก จะต้องได้ทิพยจักขุญาณก่อน ขอให้เข้าใจคำว่าทิพยจักขุญาณ คำว่าทิพยจักขุญาณนี่ไม่ใช่แปลว่าตาทิพย์ เขาแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ไม่ใช่ตาทิพย์นะใจทิพย์ ในความรู้สึกทางใจก็เชื่ออารมณ์แรก ถ้าเวลาที่ครูเขาฝึก เขาจะให้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทภาวนากับรู้ลมหายใจเขาออกประมาณ10 นาที เพื่ออันดับแรกเขาจะให้รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก แล้วก็ภาวนาตาม คำภาวนาก็อย่างนี้ใช้ฟังคำภาวนา4 คำจะใช้คู่กัน หายใจเข้านึกว่านะมะ หายใจออกนึกว่าพระคะ อย่าลืมนะ ภาวนาหายใจเข้านึกว่านะมะหายใจออกนึกว่าพระทะ แล้วเวลาหายใจเข้าหายใจออกพระบรรดาญาโยมพุทธบริษัท เวลานั้นระวังใจ อย่าให้จิตไปอยากรู้อยากเห็นอะไร ถ้าบังเอิญมันอยากรู้อยากเห็นเข้ารู้สึกตัวก็ห้ามเสีย เริ่มรู้ลมหายใจเข้าออกใหม่ภาวนาใหม่ เมื่อเข้าเวลาประมาณ10 นาทีแล้วก็จะมีคนเข้าไปนั่งข้างหน้าหรือนั่งกลางวง คนที่นั่งข้างหน้าหรือนั่งกลางวงเขาจะเข้าไปแนะนำตอนนั้นขบรรดาญาโยมทั้งหมด ที่ฝึกเลิกภาวนา แล้วก็เลิกสนใจในลมหายใจเข้าออก ขณะที่ครูเขาแนะนำในการตัดกิเลสพูดด้านธรรมะ ตั้งใจฟังเสียงเขาด้านธรรมะ ถ้าคิดไปด้วยได้ก็จะดีมาก ตั้งใจฟังเสียงธรรมะเวลานั้นจิตจะค่อยๆจางจากกิเลส ถ้าคิดไปด้วยจิตจะสลายกิเลสจะสลายตัวจากจิตเร็วเข้า ต่อไปเมื่อครูเห็นว่าจิตสะอาดจากกิเลสพอสมควร เขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง เขาถามถึงความรู้สึกของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทผู้รับปฏิบัติ ให้ถือความรู้สึกอารมณ์ที่รู้สึกขึ้นมาครั้งแรกเป็นสำคัญ เขาถามว่ามีผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้างถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีว่ามี แต่ว่าถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ที่มีความรู้สึกยังไงตอบตามนั้น ถ้าก็ถามว่าท่านคนนั้นจะแต่งตัวสีอะไร ก็ตอบตามความรู้สึกถึงแม้ไม่เห็นก็ให้เชื่อความรู้สึก เพราะคำอธิกุยานี้แปลว่าความรู้สึกของจิตเป็นทิพย์ และผลที่ได้ย่อมไม่เสมอกันบางคนมีแต่ความรู้สึกจิตไม่เห็นภาพ นี่จิตสะอาดน้อย ถ้าจิตสะอาดปานกลางมีความรู้สึกเพราะเห็นจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสไม่แจ่มใสนัก ที่มีความสะอาดปานกลางจิตมีความรู้สึกกับจิตมีความเห็นภาพไม่ชัดเจน ถ้าจิตสะอาดที่สุดจิตมีความรู้สึกว่าจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก หลังจากนั้นเขาจะพาไปพระจุฬามณีเจดีย์สถาน แล้วก็ไปสู่นิพพานตามกำลังบรรดาญาโยมพุทธบริษัทอรบรรดาญาโยมทั้งหลาย วันนี้พูดกันเรื่องศีลยาวไปเวลาหมดตอนนี้ไปบรรดาญาโยมทั้งหมดหันหน้าไปทางพุทธรูป